สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าพ่อบ้านแม่บ้านทั้งหลายประสบปัญหาเกี่ยวกับเครื่องซักผ้าที่อายุการใช้งานนาน วันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคง่ายๆ เวลาเกิดปัญหางอแง เช่น ถังไม่มีกำลังซัก หรือว่าไม่หมุนเลย ไม่ปั่นแห้ง แล้วก็เติมน้ำเข้ามา น้ำก็ไหลออกหมด คือปิดน้ำไม่อยู่ และก็เปิดน้ำแล้วก็น้ำไม่ระบายออกจากเครื่อง เครื่องซักผ้าส่วนใหญ่ที่นิยมใช้กันก็จะเป็นเครื่องซักผ้าแบบสองถังเนาะ จะไม่มีปัญหาเรื่องบอร์ดงอแงเหมือนถังเดียว สิ่งแรกเลยต้องดึงปลั๊กไฟออก และถ้าเป็นไปได้ให้ใส่ถุงมือยางและรองเท้าบูทเพื่อป้องกันไฟดูด และใช้ไขควงแบนงัดตามล็อกต่างๆ แล้วดึงออกได้เลย เราสังเกตได้ว่าฝาหลังจะมีล็อกอยู่ตามจุดต่างๆ ภายในด้านหลังเครื่องซักผ้าก็จะไม่มีอะไรซับซ้อนมากนัก ซ้ายมือก็จะเป็นมอเตอร์ถังปั่นแห้ง ขวามือก็จะเป็นมอเตอร์ถังซัก ตรงกลางก็เป็นท่อระบายน้ำทิ้ง ตรงท่อระบายน้ำเนี่ยจะมีสลิงสำหรับไว้ดึงเพื่อระบายน้ำทิ้ง เวลาเราบิดสวิตช์เนี่ยมันจะดึงขึ้น ตรงจุดนี้แหละที่เวลาเราเติมน้ำใส่ถังซักแล้วน้ำไหลออก หรือเวลาเราซักเสร็จแล้วเราเปิดน้ำน้ำก็ไม่ไหลออก แล้วสลิงเส้นแรกเนี่ยก็คือสลิงของเบรกมอเตอร์ถังปั่นแห้ง ถ้าเราเปิดฝาเบรกจะทำงาน แต่ถ้าเราปิดฝาสลิงก็จะดึงเบรก ในกรณีที่ถังปั่นแห้งไม่ทำงานเนี่ย บางทีอ่ะสลิงอาจผุแล้วขาดลงเบรกมันงับอยู่ ก็เลยไม่หมุน ให้มาดูสลิงเส้นนี้ครับ สายไฟพวกนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าหนูกัดขาดเนี่ยเครื่องก็ไม่ทำงานเหมือนกัน ให้ดูดีๆ สามจุดเนี่ยสังเกตง่ายๆครับเนี่ยสายไฟโดนหนูกัดไหม สลิงหย่อนไปไหม หรือว่าขาดไหม ให้ดูเวลาเราทดสอบเนี่ย เราจะรู้ได้ไง เราก็บิดสวิตช์ดู แล้วเราก็มองดูว่า เออ มันเปิดน้ำทิ้งไหม แล้วเวลาบิดกลับเนี่ย มันปิดสนิทไหม อ่า ให้เราดูนะตรงที่ผมชี้นะ ถ้าเวลาเราบิดระบายน้ำอ่ะ สลิงต้องดึงขึ้น พอเวลาเราปิดน้ำอ่ะ มันต้องปล่อยลงมาดูกันชัดๆอีกทีครับ สลิงเส้นที่สองนะเอาไว้ล้างเปิดปิดน้ำ สลิงเส้นแรก จะเป็นเบรกของเครื่องซักผ้า ก็คือเปิดฝานะคือเบรก ถ้าปิดก็คือดึงเบรก ต่อมาเราจะแก้ปัญหาเวลาปิดน้ำแล้ว น้ำไม่หยุดไหล ก็คือพูดง่ายๆว่าเติมน้ำในถังซักแล้วก็ยังมีไหลออกหน่อยๆ ให้เราขันนะครับ ขันหมุนมาทางซ้ายนะครับ ขันออก พอขันออกมาแล้ว เราให้ยืดยืดสปริงเลย แต่ว่าอย่าไปยืดเยอะมากครับ เดี๋ยวแข็งเกินไป แล้วก็ทำความสะอาดจุกยาง แล้วก็เอาเทปพันเกลียวมาพันให้เยอะๆ ให้เยอะกว่าผมนะ พอดีของผมหมด แล้วก็ทำความสะอาดท่อสีขาวครับ บางทีมันมีตะไคร่น้ำอยู่ แล้วก็ใส่กลับไปเหมือนเดิม เนี่ยครับ ทำความสะอาดตรงจุดเนี้ยในท่อให้เอี่ยม ตรงจุกยางเนี่ยให้พันตรงจุดที่ผมพันนะครับ ไม่ใช่พันทั้งหมดเลยนะ พันตรงแถวด้านล่างนะครับ เหมือนเพิ่มพื้นที่ให้มันอุดน้ำอยู่เวลาถูกกดลงไปครับ แล้วก็ใส่กลับเหมือนเดิม การทำงานของเขาก็คือ สปริงจะกดจุกยางลงไปเพื่อไม่ให้น้ำไหล พอเราดึงขึ้นปุ๊บสปริงก็จะดึงจุกยางขึ้นน้ำก็จะไหลแค่นี้เองครับ ตรงจุดนี้คือมอเตอร์ถังปั่นแห้ง เราจะเจอเบรก ถ้าเราเปิดฝาถัง เบรกจะงับ ถ้าเราปิดฝาถังเบรกจะคาย ถ้าสลิงขาดหรือหย่อนเนี่ย มันจะทำให้มอเตอร์ไม่หมุน สังเกตจุดนี้ด้วย จุดต่อไปคือมอเตอร์ถังซัก สายพานหย่อนก็จะทำให้ถังซักไม่มีกำลัง และสายพานขาดก็คือจะได้ยินแต่เสียงมอเตอร์ แต่ใบพัดไม่หมุน จุดนี้จะเป็นบอกยี่ห้อและบอกขนาดของสายพานให้เราไปซื้อ แต่ว่าเปลี่ยนยากอยู่เหมือนกันตึงมาก แต่ถ้ามันจำเป็นต้องใช้จริงๆเนี่ยผมมีเคล็ดลับนะ เอาน้ำตาลปี๊บอะไปทาที่มอเล่ของของมอเตอร์ แล้วก็เอาไปทาตรงมอเล่ของของถังซักอะครับ คุณสมบัติของน้ำตาลปี๊บเนี่ย มันจะทำให้สายพานกับมอเล่อะไม่ฟรี มันจะทำให้ดูดกันมันหนึบๆไง สมัยก่อนนะ สมัยโบราณน่ะ เขาจะใช้รหัสวิทน้ำกันใช่ไหมครับ มันจะเป็นสายพานแบนๆ เขาก็ใช้แบบนี้แหละ สายพานไม่ฟรี พอเสร็จแล้วเราก็ประกอบกลับเหมือนเดิม ให้หมุนไปทางขวา ขันให้แน่น แล้วก็ปิดฝาหลัง เท่านี้เป็นอันเสร็จครับ เท่านี้เครื่องซักผ้าของเราก็สามารถกลับมาใช้งานได้ปกติ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ